สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง หุ้น3รัฐงวดประจำวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะสำหรับหุ้นเนาะ เมื่อวานวันที่ 4 พี่น้องให้เด่น 7 กับเด่น 8 ไปนะคะ ผลออกอังกฤษเมื่อวานรัสเซียปิดเนาะรัสเซียปิดนะคะ อังกฤษ 99102 อันนี้พลาดนะคะไม่มาเนาะชุดวินก็ มี 0ถ้าไปจับชุดวินก็จะเข้า 02 นะคะถ้าเอาชุดวินไปหมุนนะก็จะมา 02 อังกฤษ สำหรับเยอรมัน 96567 อันนี้เข้ารูดนะคะเข้ารูด 7 เนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะก็อันนี้ก็ลองจับอีกสูตรหนึ่งนะคะเมื่อวานลองจับอีกสูตรหนึ่ง ก็ ยังไม่ปังเนาะอันนี้เมื่อวานให้ 7 มาแค่รัฐเดียวนะคะมาแค่เยอรมันรูด6รูด7นะพี่น้องจับให้ 7475 แล้วข้ามไป 7879 นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน สำหรับวันนี้นะคะพี่น้องให้เด่นที่ 5 ค่ะ เด่น 5 วิ่งรูด 5 นะคะแล้วก็ มาจับชุดวินพี่น้องให้ 5 0 3 8 6 แล้วก็ 7 นะคะ อันนี้ชุดวินนะ นี่ค่ะ ทีนี้จับคู่พี่น้องจับให้ก็จะมี 50 56 57 58 นะคะ แล้วก็ 03 08 68 แล้วก็ 38 นะ อันนี้สำหรับจับคู่พี่น้องจับให้ตามนี้หรือใครจะไปหมุนวินเองก็ได้นะคะเอาเว้นลงมาหน่อยจะได้ดู ไม่งงนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะ วิ่งรูด 5 นะคะ วินก็จะมี 5 0 3 8 6 7 เลือกคู่ให้มี 5 0 5 6 5 7 5 8 0 3 0 8 6 8 แล้วก็ 38 นะคะล่าทั้ง 3 รัฐเลย รัสเซียอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะคะ ยังไงก็ ลองดูนะคะว่าชอบไม่ชอบนะ ถ้าชอบก็จัดตามใครไม่รูดจะวัดดวงจับตามนี้หรือ จะเอาวินไปหมุนก็ได้นะคะ เอาวินไปหมุน ถ้าวินหมุนครบ ทุกตัวนี้ทั้งหมดนี่จะได้ 15 ชุดค่ะ 15 คู่ไปกลับก็ 30 นะ ไปกลับก็ 30 นะหรือใครจะรูด 5 ก็รูด 5 ได้เลย หรือ จะจับคู่ตามพี่น้องเลือกให้ก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ แนวทางวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีเป๊ะมีปังนะคะ ส่วนแนวทางอื่นๆ ถ้าสมาชิกไม่อยากพลาดการติดตาม ก็สามารถแอดไลน์พี่น้องไปได้นะคะ ขอร่วมกลุ่ม VIP รายเดือนเดือนละ 200 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลย แนวทางมีเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ